อืมสวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับรายการ P O N Channel วันนี้เราก็จะมาแบบแจก mod แสงเงาครับ นี่คุณโอเว่น อันนี้ที่เห็น skin มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าอืมมันเปลี่ยนไม่ได้อัปเดตใหม่แล้ว
อัปเดตใหม่แล้วมันทุเรศมากเลยกลายเป็น
บั๊กยิ่งเข้ามาเยอะกว่าเดิมอีก
ใช่เลย
อเล็กนี่คือสิ่งที่ปลิวไหวสำหรับพวกเรา
รอแป๊บ
ปลิวและสวยงามเหลือเกินอ่ะ โอ้ my god มันสวยมันก็ปลิวอ่ะ มันพับปลิวเอ้ยลืมปลูกลืมปลูกข้าวไว้เนี่ยเตรียมฉาก
นี่นะ mod แสงเงา นี่จะเป็นอย่างนี้ ดูจากก้อนหินจะมีเหมือนมีเงาอยู่ใต้ล่าง นี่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 
เอิมคือเอ่อ
ดูจากหญ้าด้วย
ลืม
โคตรผิวอ่ะ ผิวเหมือน แอล ซี จี
น่าเกลียด
มุกห้าบาทครับ เอาไปเล่นได้ นี่นี่นี่ดูจากไม้ดูจากสลับเอาใครปลูกต้นไม้
ผมเอง
ก็ดีครับ ดูดูใต้ต้นไม้ก็จะมีแบบแสงเงาเท่
รู้สึกว่าลืมปลูกไอ้นั่นว่ะลืมปลูกข้าวไม่รู้มันจะปลิวเปล่า
ดูจากๆเอ้ยต้นอ้อยดูจากต้นอ้อย
โอเค พี่ปลูกเอง
ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ
ไม่ใช่ไม่ใช่ปิวคนละแบบแล้วดูจากต้นอ้อยด้วย
เป็นได้แค่เสียงเบาๆในยามลำพังว่าฉันรักเธอฉัน
นี่ก็คงจำกันได้ คุณนุ้ย คุณโอเว่น
ใช่
ดูต้นข้าวดิโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยผิดผิดผิด
ทำไมต้นข้าวมันไม่ปลิวอ่ะในคอมมันปลิวนะ
ปึ๊บปึ๊บ
ในคอมมันปลิวอ่ะ
ต้นข้าวก็จะไม่ปลิวอะมาดูแบบ
ทำไมต้นข้าวไม่ปลิวอ่ะ ไม่เข้าใจเลย
Jack O'Lantern โหดูแสงครับ สุดยอด เหมือนจริงสุด
แสงไม่ค่อยสว่าง แต่ถ้าเป็นแบบในคอมมันจะมีเงาตัวเราเลยเนาะแต่อย่างนี้ไม่มี
ๆ ใช่ เอ้ามีมีเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ตัวเราไม่เห็นมี ก็มันมีแค่แบบ
ดูนี่
ไม่ใช่เป็น
ดูแสงของทอส
ร่างไง
ก็คล้ายๆ คล้ายๆของ Jack O'Lantern แต่ไม่มีเงา
พี่รู้จักพี่พี่
โหดูก้อนเมฆอย่างสวยงาม เดี๋ยวพาไปชม
ก้อนเมฆของเรามันก็ดีนะ ตามไปด้วยตามไปด้วยรอด้วยรอด้วย
เอออยู่ไหนอะพี่
สุดยอด
ช่วยดู
เมฆมัน
นี่
เหมือนจริงนี่นะ
เหมือนจริงมาก เดี๋ยว เดี๋ยวจะแจกลิ้งก์ให้ใต้คลิปครับ
เอาไงพี่
ตุ่ม
จะมืดแล้วอะ
เอาหายไปไหนอะ
เออมืดยิ่งดีจะได้ดูแสงด้วย
เดี๋ยวคอยดู
มาแล้ว
ท้องฟ้าตอนมืด
แสงไม่ค่อยสว่างเนาะสว่างเท่าไหร่
โหหลบอยู่ใต้เงา ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษหน่อยครับ
ใช่ครับ
ไปนอนก่อนไหมจ๊ะ
ดูแกะดูแกะ
ดูแสงของพระจันทร์ซะก่อนแสงของพระจันทร์ซะก่อน
ปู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 
เพิ่มความสวยงาม
ปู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 
เฮ้ย เป็นไร
ปู
โอ้ดูความพลิ้วไหว สุดๆดูท้องฟ้าตอนคืนสวยมาก
โอ้
อุ้ยมีดูดาวด้วย
โอ้อย่างนี้สวย
ดาวสวยกว่าเดิมเนาะ
ติดทอส
ดาวสวยกว่าเดิมอ่ะ
นี่ มันจะสวยกว่าเดิมก็ตรงที่มันมีแสง สวยงาม
อารามแท้แลตะลึง
ดูใต้ต้นไม้
อุ้ย
โคตรสวยเลย
แมงมุมมันจากไหนเนี่ย
โคตรจะสวย
มาจากบ้านเหรอเธอแมงมุมมาจากด้านจากบ้านอ่ะมันบอกมันมาจากบ้าน
เป็นไงเว้ยสวยไหม
ไม่ก็ใครเป็นคนหามาล่ะเออ
ใครอะ
บ้าง
ใครคนหา อยากรู้ว่าใครคนหา
หนู
ดูจากต้นไม้ด้วยนะครับ นี่โอเว่น
เอ้ยต้นไม้มีเงาสวยมากเลยอะ
เอาเว้นดู ดูต้นไม้
เออต้นไม้ก็ปลิวอ่ะ
โคตรพลิ้วโคตรพลิ้ว
หญ้าด้วยอย่าทิ้ง
โคตรผิวโคตรผิว
เอล ซี จี เอล ซี จี
อย่าพึ่งยาซะก่อน
นี่ผิวสุดๆอืมถ้าอยากได้ก็
โอ้ดีอ่ะ
สายลม
มาดูคลิปนี้เดี๋ยวจะแจกไว้ให้ใต้คลิปนะ เดี๋ยวต้องจบคลิปแล้ว
เย้
นะจ๊ะ
ใช่
มาขึ้นแท่นเดิมเลยขึ้นแท่นเดิมเลยด่วนเลย
อันนี้คนละแท่งกัน
Goodbye
อ้าว กดผิดแอบ
เย้เย้เย้
นี่ บายครับ
ลาก่อน
บ๊ายบาย
Goodbye
เจอกันใหม่
เย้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 
อ่า
อเล็กลาก่อนอเล็กขอลาก่อน